Can you do advanced greeting? What is about <laughs> the advanced greeting? You mean about fan meeting, right? Sing TharnType O S T. Yeah. เดี๋ยวดีใจมากเลยนะเนี่ยที่พี่ก๊กตอบเม้นหนูจริงๆคือถ้าเห็นก็จะตอบทุกอันนะครับ Hey yeah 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 hi from Philippines. ครับ Mabuhay sa Filipino fans. อะไรอะไลฟ์ที่แล้วงอนหมอแหละหมอเมินเรานี่ไงไม่เมินเห็นอยู่เห็นอยู่ ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น เธอไม่เคยเอ่ย คำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว ข้ามอะไรอ่ะข้ามข้ามทุกอะไรอ่านไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับข้ามทุกคอมเมนต์ภาษาไทยเฮ้ยจริงๆตาเราไวภาษาไทยมากกว่านะ แต่มันมีแต่ภาษาอังกฤษมาเด้ Can you sing happy birthday for me? Happy birthday to you. พี่ก๊กสอบ เอ็น แอล สาม เมื่อไหร่คะไม่รู้ครับเพราะสอบไปแล้วครับ <laughs> ผ่านไปตั้งนานแล้วครับผมสอบ เอ็น แอล สาม ตอนที่แบบตอนที่ลงสูอะแล้วก็สอบเลยคือผ่านแค่สูสันเน็ตเด็ก ผ่านแค่สี่วอร์ดใหญ่อะยังไม่ได้ผ่าน ortho เลยอะแล้วก็ไปสอบเลยตอนทำข้อสอบ ortho เลยแบบ <laughs> ดีนะออก frozen shoulder คือขณะออกแค่ frozen shoulder เรายังแบบ เออแดกเลยอะ <laughs> ตอนเข้าไปนี่คือแบบเราเข้าไปในห้องแล้วก็ แนะนำตัวกับอาจารย์สวัสดีครับผมนักศึกษาแพทย์ปริญญาสนายครับนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ห้า ขอใหม่ครับอาจารย์ <laughs> นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่หกครับ <laughs> คือคือแล้วมันเป็นข้อ ortho ที่แบบที่หล่นๆพอดีด้วยอะ อะไรร้องเพลงให้ฟังหน่อยเอาเพลงอะไรจ๊ะ ดวงจันทร์กลางวันไหมครับ ดวงจันทร์ในยามกลางวันอาจจะมองไม่เห็น อาจจะดูไม่เด่นเท่าไร แต่ใครก็รู้ความจริงมันไม่ได้หาย ไปไหน ดวงจันทร์ในยามกลางวัน อาจจะดูมืดมิดเพราะแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย กระดิกหาง เล่นซีรีส์อีกเมื่อไหร่รอดูนะครับได้ครับผมเดี๋ยวจะมาบอกข่าวเรื่อยๆนะครับติดตามข่าวได้ใน Open Line Chat นะครับ ไปขอพี่โอฟังฝันหวานไอจูบได้นะครับ <laughs> ให้พี่โออ่านให้ฟัง Miss you so much. Go to sleep. It's almost midnight. Yeah, I knew it. It's almost midnight. รอติดตามนะครับผม ส่งการบ้านให้ด้วยนะครูหมอส่งแล้วจ้า แต่มันส่งผ่าน ไอ จี ไม่ได้ครับ มันต้องส่งผ่าน ไลน์ ส่งให้พี่โอเรียบร้อยแล้วครับ พี่หมอไม่บอกรัก รักจ้า รักครับผม อ่ะบอกครับบอกละ รักนะครับ Drop your skincare routine นะ ครับผมครับผมไว้ว่างๆจะทำนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> จะให้บอกว่ายังไง คือบอกแล้วทุกคนแต่ว่า เอ้ย ใช้อะไรเนี่ย เอาจริงป่ะ เปลี่ยนภาษาหมอก็ข้าม เดี๋ยว เราอ่านทุกอันที่เราเห็นไง Can you introduce yourself in any language? สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อกกครับ My name's กก แค่นี้แหละครับ <laughs> ที่ดูคล้าย งอนจริงจังแล้วข้ามเก่ง ข้ามอะไรเรา นี่ไง เห็นอยู่เนี่ย เห็นอยู่ เธอมันอาจจะดีเลย์หรือเปล่า แบบเราหันไปพอดีแล้วแบบคอมเมนต์มันดีเลย์ไงเธอ อะไรอะแล้วหนูอะร้อยเมนแล้วเด้อ นี่ไงก็เห็นอยู่นี่ไง เมนที่ร้อยหรือเปล่าเนี่ย เมนที่ร้อยเอ็ด I can't understand you. <gasps> Sorry. ข้ามเมนหนูก็ได้ค่ะ แต่แค่อยากบอกว่ามีใจนะคะ เห็นไหมเรายังเห็นเลยอะ Sing some English song please. English song. Cause all of me love all of you love your comfort and all your wishes even แหมพอละ Cause all of me อะไรครับ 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 นอนไหมครับ นอนไหม นอนไหม จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย นอนไหม นอนไหม มิ้นเป็นร้อย หมออ่านแค่สอง คนงอนไว้ อันไหนเล่าแหม ก็นี่ไงเราเห็นแล้วเนี่ย Wish you wish I can I wish I can understand you. Yeah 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 yeah. น่ารักให้แคปหน่อย เอาวันไหนครับ ปิดหน้าไว้ มาแคปตรงนี้ไปนะ เฮ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อชบิครับ เป็นเพื่อนกับชิบะ Demons hide, this is what demons hide. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide. Don't get too close. It's time inside. It's where my demons hide. It's where my demons hide. อยากคุยกับพี่หมอนานๆอะค่ะ คิดถึงจัด อ่า เห็นไหม เข้าเม้นหนูอีกแล้วนะ อันไหนเรากันเนี่ยหันมาแล้วก็เป็นอันนี้เนี่ย Say mahal kita. Please say hi to Filipino fans. Yep, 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 yep. อะไรอ่ะ พี่วีอะไรอ่านไม่ทัน พี่วีใช่ไหมครับ ที่นี้ไม่สามารถอ่านได้เลย เพราะติดเม้น <laughs> โถโถ สวัสดี ฉันเป็นแฟนชาวจีน นี่ House of Chinese fan. I love that song. Thank you so much. ไม่ต้องนอนจะได้จะได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมอเราน้ำหนักขึ้นอ่ะ โอ้ ขึ้นกันทุกคนเลยครับ ช่วงนี้ กินกินนอนนอนแต่บ้าน ทำไงได้ ไปนอนเถอะ พี่หมอยังไม่อาบน้ำไม่ใช่หรอ ใช่ครับ แต่พออาบเสร็จแล้วเราก็จะอยู่ดูหนังต่อ อย่าลืมไปดู American Horror Story นะครับผม ผมชอบมากเลย ดูแล้วเอามาคุยกัน เราชอบตอนแรกมากเลยอะ The Haunted House The Haunted House อย่าข้ามนะ ฝันดีค่ะ ฝันดีครับ ฝันดีครับน้องโบ เห็นแล้ว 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 Can you see Sana out? อะไรอ่ะ คนที่พี่หมออ่านคือแต้มบุญสูงมาก เดี๋ยวเราอ่านทุกอันไงที่เราเห็น คนหมอคนในบ้านอดดูไลฟ์เด็กหมอควร save เอา เอาไลฟ์อื่นไหมครับ หรือว่าถ้าเอาไลฟ์นี้หรอ อ่ะอ่ะ save นี้ ไลฟ์นี้ save ได้ไหมวะ save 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 ดีไหม <laughs> มันแบบมันมีอะไรหลุดๆไหม ไม่น่ามีมั้ง ยังไม่เลิกป้าย <laughs> มาป้ายอย่าให้ให้ติดซีรีส์พร้อมเราไง <laughs> รอพี่เซ็นเคสอยู่นะคะน้องหมอ เอามาสิครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวนะ พี่หมอขอไปทีสอบเข้าหมอหน่อย เพิ่งเข้ามา โอ้ สมัยนี้มันสอบละคนผมมันละสอบคนละแบบกับผมที่ผมเคยสอบอะของผมเป็นรับตรงอะเป็นแบบที่สอบแค่ข้อสอบของเขาแล้วก็สัมภาษณ์สอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์สัมภาษณ์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เข้าเลยอะครับของผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้ผ่านกสพทไม่ได้ผ่านระบบรอบใหญ่อะก็เลยจะไม่รู้พวกขั้นตอนรอบใหญ่ว่าเขาใช้คะแนนอะไรบ้างไม่ได้สอบความถนัดแพทย์ด้วย ของผมนานมากตั้งแต่หกปีที่แล้วคุณ ต้องถามคนอื่นอะวิธีสอบเข้า หมายถึงแบบพวกขั้นตอนการสอบเข้าต่างๆมันอัปเดตตลอดเลยอะ โอ้ ti amo ti amo ti amo จะเปิดอะไรวะลืมเลย ติดในหัวเลยอะ ติดในหัวเลย ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก <sighs> น้องหมาชื่ออะไรตัวนี้ใช่ไหมครับ ชาบิจ้ะชาบิมันไม่ใช่ชื่อหรอกครับมันคือชิบะ พูดงี้รู้อายุหมดนะคะพี่ <laughs> เอากับใครก็รู้ครับอย่างนั้น <laughs> ห้ามได้ด้วยเหรอ Yeah. Can you be my lithium or an iron? Yeah. 你好你好สวัสดีครับ สวัสดีจ้าจะจะไปแล้วจ้าขอได้ไหมชาบิอ่ะไอ้ตุ๊กตาบ้านเราเยอะมากเลยอ่ะมีใครมาขออะไรเราเดี๋ยวเราให้หมดเลย แบ่งๆกันไปเก็บไว้ในบ้านก็กลายเป็นตัวดูดฝุ่น เรียนศิลป์จีนตัวอักษรนี่มึนเลยหมอโอ้จริงครับผมพยายามเรียนจีนอยู่ช่วงนี้ก็ยากเหมือนกัน อ่านได้แต่พินอินอ่ะไม่จำอักษรไม่ค่อยได้ ถ้าพี่จะไลฟ์หนูไม่นอนก็ได้เดี๋ยวใจเย็นๆนะนอนกันเถอะนอนนอนนอน เวลาไปสอบให้กำลังใจคือสมองแล่นแล้ว ครับผมดีแล้วครับ Typing to answer and reading my comment is just still fulfilling as a friend. Thank you. Yeah, thanks a lot. ออกไลฟ์ไม่ได้อะคิดถึงจริงๆอ่ะเอาออกให้ก็ได้ อะไรอ่ะมุกที่อุตส่าห์เตาะคิดไม่ได้อะไรอ่ะอ่านไม่ทันเมื่อกี้เอามามาส่งมาใหม่ส่งมาใหม่ เราเรียนศิลป์จีนนะหมอถามเราได้รับสอนภาษาจีนนะครับผมจะตั้งใจเรียน Save Life นะคะ ตอนนี้พร้อมปิดตลอดเวลาได้ครับผม ฮะได้อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรไปวะ <laughs> เดี๋ยว อะไรนะเมื่อกี้หมายถึงแบบว่าอ๋อเราอ่านคอมเมนต์แล้ว <laughs> เฮ้ยพูดอะไรไปวะ Why are you so good at speaking English? Cause I have I have been live in U K. I'm just I was an exchange student six years ago. I answered this question about three times <laughs> in this life. รับปากแล้วเด้อไม่รับปากอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยพูดอะไรอะเวอร์ พูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรกัน Talk to us in English. Yeah, I I talk with you <laughs> I talk with you all international fans about in English, so <laughs> it's too about Thai fans say that I'm not speaking in Thai. อยากให้พี่หมอบอกในทวิตสักนิดว่าวันนี้จะไลฟ์เหมือนต้องพึ่งโชคชะตาตลอด โห เราก็แบบไม่ได้แบบว่ากะจะไลฟ์อะไรเลยแค่กดกดเปิดเปิดมาแล้วมันก็ติดลมมายาวๆเลยนะ ไม่ได้แบบว่าคิดจะไลฟ์วันนี้ก็ไลฟ์แบบมันมันไม่ได้แบบว่า plan ว่าจะไลฟ์วันเนี้ยกลัวบอกแล้วมันไม่ได้ไลฟ์ไงกลัวจะไม่ว่าง เราก็เลยกดกระทันหันไป Can you do the British accent? I cannot, sorry. Because of my host family in the uh, I can't understand my accent that <laughs> ปวดกรามอ่ะหยุดยิ้มไม่ได้เลยอยากแกล้งอ่ะแต่หมอไม่อ่าน เอ้าอ่ะส่งมาใหม่จ้า ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว สนใจแบบเพลงดิสนีย์ไหมครับ น้องเบิ้ลเยอะหน่อยน้องเบิ้ลอยู่กรุงเทพแล้วครับตอนนี้ บอกฝันดีหน่อยหนูจะหนีไปนอนแล้วฝันดีครับ ถ้าคุณนอนดึกคุณจะเจอหมอ <laughs> หนูเตี้ยเหรอครับมองข้ามตลอดเลยเอ้ยไม่นะเราอ่านทุกอันที่เราเห็นขอโทษทีครับตัวคอมเมนต์มันเลื่อนไหวด้วย มา เฮ้ยเราชอบแบบอลาดินอะไรอย่างงี้ไหมที่เป็นแบบเพลงดิสนีย์ A whole new world อ่ะมาคำเดียวด้วยนะ <laughs> มามาแค่คำเดียวด้วยนะแล้วก็หายไปเลย <laughs> โลกใหม่สวยงาม ตื่นตาเย้ายวนแปลกไม่เคยเจอ To S O S Time ครับปริญญาตอนไหนครับประมาณตุลานะครับถ้าในกำหนดการอันเก่าอันใหม่ไม่รู้ว่าไม่ได้ตามเลย Let it go let it go yeah A whole new world a hundred thousand things to see <laughs> Disney songs? Yeah, there is a Disney song. อะไรอะ Speechless เพลงอลาดินเห็นแล้วครับร้องยากมากเลย Hey Can you know tacos? Tacos is a food, right? ทำไมยังไม่นอนสวัสดีครับ <laughs> ยังไม่นอนครับผมเพราะว่าพี่ตาลครับเพราะว่ามันดึกดึกเนี่ยเพราะว่าชีวิตเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนเนี่ยครับเมื่อตอนเด็กๆเรานอนทีเกือบเช้าเลยอะช่วงนี้คือแบบนั่งเล่นนั่งดูซีรีส์ พี่ตาลสนใจ American Horror Story ไหมครับมันสนุกมากเลยนะครับผมจะป้ายยาพี่ตาลไปดู <laughs> Do you know the word in Spanish? Um, gracias. Gracias. Muchas gracias por todos. This means about thank you, right? ไปนอนไหมครับเนี่ยอีกสามนาทีเราเราไปเลยเที่ยงคืนปุ๊บไปเลย อีกสามนาทีนะครับไปแล้วเราจะไปละ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสามนาทีสามนาที อย่าพูดถึงผีตอนนี้น้องไม่โอเค <laughs> ทำไมทำไม เออพูดถึงแล้วก็มันก็ไม่หอนเลยวะ วันนี้หอนนิดเดียวแล้วก็นั้นเลย พี่รับตัวเองที่ไหนคะก็รับที่มหิดลสิครับ What I love you in Thailand ผมรักคุณครับ This means I love you. ฝันดีหนูหน่อย ฝันดีครับ แต่ก่อนไป save life ด้วยนะครับ ได้ครับ ได้ครับ บอกไปแล้วจะ save save ก็ได้ เราไม่น่าจะหลุดอะไรไปวันนี้ Can you sing Stay With Me by Sam Smith? Ooh, I haven't seen that. I haven't heard it. So I will. It is my homework <laughs> to to listening to it, and I will sing it in another live in the next time. อะไร save life อะไรกัน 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 พูดอะไรกัน อะไรอ่ะ คุณหมอกระต่ายกระไดยานีหนูไปครั้งที่แล้ว โห อะไรเนี่ย ดุอะไรอ่ะ หมอดุไหมคะ ไม่ดุครับผม เป็นคนใจดี <laughs> ดูสายตาแล้วไม่ค่อยใจดีเลย <laughs> ไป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 นอนกันเถอะ เรื่องน่าล้ำเกินพูดจาโลกใบสวยงามอู้อีกสองนาทีจะไปแล้ว เขาเริ่มเตือนแล้วโหวันนี้ครบชั่วโมงเลยเหรอ ว้าว ไปครับ โลกใบสวยงามตื่นตาเย้ายวนแปลกไม่เคยเจอ บายบายนะครับ บุยบุย อีกหนึ่งนาทีครึ่ง อ่ะ รอมันตัดเลยก็ได้ สวัสดีครับ ผมชื่อชาบิครับ เป็นหมาชิบะ แฮ่ I can show you the world shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, how, when did อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที เย็บ บายบายครับฝันดีด้วยฝันดีครับ บาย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  พี่หมอบอกรักหน่อย รักครับผม บายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ยี่สิบวิยี่สิบวิ About twenty seconds I will go to bed now. Okay. Bye bye. See you next time. Thanks for all of international fans and good night.